Happy New Year นะคะ รายการ The People Show นะคะ ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ ทุกคนมีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้มตลอดปีเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ
ครับก็ขอให้ชาวรายการหรือว่าแฟนคลับรายการ The People Show นะครับมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาอวยพรให้กับแฟนๆ รายการ The People Show ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงไปตลอดทั้งปีเลยนะครับ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
คนที่กำลังรับชมอยู่ทุกคนนะครับกับ The People Show เพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนปีใหม่นี้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีความสุขไปทั้งปี แล้วก็ปีถัดๆไปด้วยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะเตือนหน่อย ปีใหม่นี้ทุกคนต้อง รักษาสุขภาพแล้วก็ อ่า take care of yourself นะครับ ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะ เราก็ขอให้ทุกคน happy ครับผมทั้งปี
ท่านผู้ชมเจ้าขาส่งท้ายปีกระต่ายกำลังจะไป เรามารับปีงูใหญ่กำลังจะมา ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเจ้าค่ะท่านผู้ชม